สวัสดีค่ะพี่น้อง ข่อยมาสำรวจ เออสำรวจ <laughs> คือเปิดขึ้นมาก็เว่าผิดโหลดเว้ย <laughs> ข่อยมาสำรวจสำรวจป่า ป่าเห็ดพี่น้อง อันข่อยเก็บเสร็จแล้วแล้วแล้วบัดทีนี้ข่อยย่างมาหาอีกนี่นี่ นี่ อันที่ข่อยเก็บได้อัน เอ่อเห็ดขอนเหลืองพี่น้องนี่ นี่พ่อละละมื้อนี้ ข่อยย่างมาเบิ่งเห็ด ป่าใหม่ ข่อยก็เลยถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่ง ข่อยพ้อเห็ดอันนึงมันเป็นสีเขียวดอกน้อยๆเห็ดอีหยังสีเขียวดอกน้อยๆบ่เคยเห็น พุ่นนะ นักนักวิจัยเห็ดข่อย ฮะ
Eagle ja Big Bird.
Big Bird
Right there.
นี่ตัว ไอ้ย นกอีหยังตายคือตัวใหญ่แท้ เม็กซิโกลูก
No mistä minä tiedän?
โอ้ย นกอีหยัง นกฮูกวะ Mikä tämä lintu onko pöllö pöllö?
Ei, kun kotka mä luulen.
อ่า ขึ้น
Tämä, joka menee tällä lailla, kato.
Onko hyvä lintu?
Korkea tämä.
Joo, นกอินทรีนกเหยี่ยว
Haukka.
นกเหยี่ยว เป็นหยังคือตาย อืม เบิ่งป่าเห็ดบ้านเขาเนาะ บ่เป็นตาย้านคือบ้านเฮาดอก บ้านเฮาเป็นตาย้านเขาป่า ป่าบ้านเขามาผู้เดียวก็ได้ แต่บ่ม่วน มาเก็บกันหลายๆคนม่วน อันต้น ต้นหมากบลูเบอร์รี่พี่น้องนี่บลูเบอร์รี่ที่พวกคนไทยเพิ่นเพิ่นพากันมาเก็บน่ะนะพี่น้อง อันนี้เขามันว่ายเบิดแล้วบ่มีหน่วยแล้วปางสิแหละ ทั้งเห็ดทั้งหมากไม้ทั้งอิหยังแหละเต็มเลย อันเหลือตนผู้ลางคนเพิ่นมากัน มาเก็บหมากไม้ แล้วเพิ่นบ่ได้เงินเมื่อบ้าน แถมเป็นหนี้เขาอีกต่างหากนี่นี่นี่เขาพากันมาเก็บหมากอันนี้แหละพี่น้อง โอ้ยข่อยเบิ่งข่าวแล้วข่อยก็เหลือตนเขา ข่อยสิบอกเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีพี่มีน้องมีญาติมีหยังบอกให้ทั่วกันเด้อพี่น้องให้เขาฮู้นี่หมากอันนี้ ให้เขาฮู้ว่าคันเจ้า บ่มีพี่น้องอยู่ในเมืองนอก ฟินแลนด์หรือสวีเดนหรือนอร์เวย์หรืออิหยังก็ตามที่เจ้าพากันขึ้นมาเก็บนะ เจ้าอย่ามาพี่น้อง มันบ่คุ้ม มันเสียหายในหนาหลาย นี่ ฉันว่าเจ้ามีพี่มีน้องมีญาติอยู่ในเมืองนอก เจ้าพากันขึ้นมาโลดเจ้ามีที่พักเจ้ามีข้าวกินเจ้ามีหม่องอยู่ โอ้ยเจ้าได้เงินกลับบ้านแท้ๆพี่น้องผู้ลางคนเพิ่นกลับไปบ้านเพิ่นไปเว้าสู่กันฟังโอ้ยไปเก็บหมากไม้ ได้เงินหลายจังซั่นจังซี่จังซี่จังซั่นเพิ่นพากันเว้ากันเด้อพี่น้องเด้ออัน อันนั้นคือเขาว่าเขามาหาพี่หาน้องเขาพี่น้องเขามีบ้านมีซองมีหยังให้อยู่เฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดอีหยังวะ เออเพิ่นมีบ้านมีซองมีที่ให้อยู่เพิ่นก็เลยได้เงินกลับบ้าน อันคนที่มาแบบว่ามา มานายหนานายหนาพามาน่ะพี่น้อง นายหนาพามา อันนั้นมันบ่คุ้ม เสียเงินให้นายหนาหลาย เจ้าของกลับไปบ้านก็บ่บ่ได้เงินแถมเป็นหนี้เขาอีก ผู้ลางคนก็กู้เขามา กู้เขา อัน กลับไปบ้านว่ามีเงินใช้หนี้เขาเป็นหนี้หัวโต ขายหอดที่หอดหน้าหอดอีหยังโอ้ยข่อยเหลือโตน ข่อยเบิ่งข่าวข่อยฟังแล้วข่อยเหลือโตน ข่อยอยากบอกพี่น้องผู้ใด ผู้ใดอยากแชร์วิดีโอข่อยอันนี้ก็แชร์ได้เด้อข่อยบ่หวงข่อยบ่ว่าอีหยังมันเป็นความรู้ เป็นความรู้ให้พี่น้องเฮา ได้ฮู้จักว่า คันว่าเฮาบ่มีพี่น้องอยู่นี่ เฮาอย่ามาเด็ดขาด เว้าต่อพี่น้องข่อยขึ้นจักรยานข่อยก็เลยหยุดไป คันว่าบ่มีพี่มีน้องอย่ามาเด็ดขาดพี่น้องมันบ่คุ้มกันอีหลีแล้วเฮามาเก็บหมากไม้นี่พี่น้อง เมื่อยก็เมื่อย ป่าผลไม้ป่าเห็ด เมื่อยปวดหลังปวดแอวเมื่อยก็ดำนาบ้านเฮาอีก คันเจ้ามาอยากได้เงินน่ะ เจ้ามาหาคนที่ฮู้จักผู้ใดที่ว่าเฮาฮู้จักเขาแล้วเขาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกพี่น้องแล้วเจ้าก็มาอาศัยอยู่นำเขา ซอยค่าเขาค่าน้ำค่าหยังเขาโอ้ยคนไทยเฮาบ่แม่นคนใจดำ ฮู้ว่าเขามาหาเงินหาหยังก็คือสิบ่ได้อันนั้นปานใดดอกเนาะอืม แชร์แชร์กันไปเด้อพี่น้องเด้อเคยเห็นข่าวแล้วค่อยเหลือโตน มาเทียสิเก็บได้เทียสิหยังได้โอ้ยพี่น้อง เข้าไปในป่าลึกๆเมื่อยค่ะเมื่อย ได้เงินบ่คุ้มแถมเป็นหนี้เขาอีกยามกลับบ้าน โอ้ยแชร์กันต่อๆกันเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยอยู่เมืองนอกข่อยฮู้ดีพี่น้อง คันว่าเจ้าบ่มีพี่น้องบ่มีอัน เฮือนคนที่เจ้าสิพ่อสิอาศัยเขาได้เจ้าอย่ามา ก็นายหนาบ่คุ้มกัน แค่นี้เด้อพี่น้องข่อยเมื่อย เดี๋ยวเฮาจังมาเว้ากันใหม่